สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแนะนำแบตเตอรี่ค่ะค่ะสำหรับแบตเตอรี่ที่นำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อ Topcon นะคะค่ะจะเป็นรุ่น TBB2 ค่ะค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะค่ะตัวนี้นะคะลักษณะของเขานะคะจะเป็นสีเทาค่ะ ความจุนะคะจะอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์ค่ะค่ะกระแสไฟนะคะจะอยู่ที่ 7.2 โวลต์ค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะเหมาะกับกล้อง Total Station นะคะ ที่เป็นยี่ห้อ Topcon ค่ะรุ่น GTX 100 Series นะคะ ค่ะราคาค่ะอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ สินค้าของเรานะคะ รับประกันอยู่ที่ 6 เดือนค่ะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามารับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะ อยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะ และสามารถ add ไลน์นะคะ ได้ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ